ภาพประวัติศาสตร์ ในหลวงพระราชินีทรงรับผู้นำเอเปคเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกและผู้แทนประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษ พร้อมด้วยคู่สมรสเฝ้า ในโอกาสที่พระราชดำเนิน และเดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปค ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษ พร้อมด้วยคู่สมรส ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ